นี้แม่บ้านจะพามารีวิวการสั่งต้นผักกูดจาก Shopee นะคะ นี่แอบลูกสาวมาสั่งเลยนะคะ ต้นผักกูด เดี๋ยวนางรู้ เดี๋ยวนางจะเอ็ดเอาว่า สั่งอะไรมาอีกแม่ นี่นะคะ เราจะมาเปิดกันนะคะ นี่อยู่ไหนวะ นี่นะคะ รีวิว ต้นผักกูดจาก Shopee สวนลุงไลนะครับ ที่ชื่อดังที่สุดในเพชรบุรีแก่งกระจานนะครับ นี่นะคะ แม่บ้านจะพามาเปิดนะคะ เดี๋ยวพูดเสียงดังไม่ได้เดี๋ยวเด็กมันได้ยิน เดี๋ยวมันจะเอ็ดเอา กำลังต้มไอ้อะไรว่าชาอยู่ แม่จะมาแกะแล้วนะคะ ลุ้นกันนะคะว่าของที่สั่งมา มันจะเป็นยังไงนะคะ ใครสนใจอยากสั่งตามเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ จะได้เข้าไปสั่งกัน Shopee Lazada นี่นะคะ นี่นะคะ โอ้สวยอยู่เดี๋ยวเอาเรามาเราเอามาเลี้ยงเอานะคะ นี่นะคะ เมื่อก่อนอ่ะของเก่ามันก็มีต้นผักกูดนะ แต่มันไม่ได้รดน้ำมันแห้งมันก็เลยตายเนาะ การแพ็คของเขาก็ใช้ได้นะคะเนี่ย โอ้ ใช้ได้ทีเดียวเลย นี่นะคะ ต้นผักกูด นี่เขามีเขามีอะไรมาให้เนี่ย วิธีปลูกก่อนเนี่ยผักกูดสวนลุงไลแก่งกระจานนะคะ ขึ้นชื่อเลยเนี่ย เราจะมาผัดมาลวกมาต้ม อร่อย นี่นะคะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะ เราจะเอาไปปลูกกันนะคะ เดี๋ยวเตรียมพื้นที่ไว้ก่อน เดี๋ยวเราเอาไปปักชำไว้ก่อนนะคะ